แจ้งข่าวดีรัฐเตรียมแจกเงินทุกกลุ่มเลยนะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ สวัสดีค่ะพบกับพี่บุ๋มเล่าข่าวสวัสดิการแห่งรัฐช่อง Mommy Boombim นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ค่ะก็นำข่าวสารการแจกเงินจากทางรัฐบาลมาฝากพี่ป้าน้าอากันทุกคนอีกเช่นเคยนะคะวันนี้วันที่ 14 มกราคมปี 2565 นะคะทางรัฐบาลนั้นก็ได้มีการประกาศออกมาแล้วนะคะว่าจะมีการแจกเงินนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ค่ะส่วนรายละเอียดว่าจะแจกกลุ่มไหนบ้างนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมพร้อมๆกันค่ะแต่ก่อนรับชมนะคะบุ๋มก็อยากขอกำลังใจนะคะใครที่ยังไม่เคยกดติดตามก็ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะคะจะได้รับการแจ้งเตือนรับชมคลิปได้ในทุกๆวันนะคะ ค่ะสำหรับทางรัฐบาลนั้นนะคะก็ได้มีการประกาศออกมานะคะว่าในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะจะมีการเลื่อนออกมานะคะจะมีการเปิดให้ลงทะเบียนส่วนของโครงการคนละครึ่งเฟสที่4นะคะแล้วก็จะแจกเงินจะเพิ่มวงเงินเพิ่มกำลังซื้อในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนแล้วก็เพิ่มเงินนะคะวงเงินกำลังซื้อให้แก่กลุ่มเราชนะที่อยู่ในกลุ่มพิเศษนะคะที่ใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองนะคะซึ่งวงเงินนี้นะคะก็ยังไม่ได้ระบุนะคะรอเข้าครม.ในช่วงปลายเดือนมกราคม 65 นี้นะคะซึ่งก็แน่นอนนะคะว่ากุมภาพันธ์นี้นะคะจะมีการแจกเงินอย่างแน่นอนนะคะอย่างไรก็ตามติดตามข่าวสารกันอย่างใกล้ชิดนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดทุกการแจกเงินของทางรัฐบาลนั้นนะคะก็อย่าลืมนะคะกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้แจ้งเตือนนะคะถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้านะคะว่าให้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟสที่4เมื่อไหร่หรือมีการแจกเงินเพิ่มเงินในบัตรคนจนบัตรประชาชนเมื่อไหร่บุ๋มจะรีบนำข่าวมาฝากทุกคนอย่างแน่นอนนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ